ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาดูแลผักสลัดของเรานะคะ ซึ่งผักสลัดของเราเนี่ยปลูกมานานแล้วแล้วก็ตัดรับประทานไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้ก็ดูแล้วเขาก็โทรมมากเลย อาหารเริ่มหมดนะคะแห้ง นะคะตัดทานไปเยอะแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่เนาะ ก็เริ่มจะไม่งามแล้วล่ะก็ ลองดูที่นี่ ที่ใส่ไว้นะคะ ก็จะเหมือนจะหมดอาหารละเพราะนั้นเราจะมา ดูแลให้เขางอกงามสวยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยการเตรียมกระถางนะคะใบใหญ่ขึ้นนะคะทีนี้เราก็จะมีปุ๋ยสูตรของเราเองนะคะ ส่วนหนึ่งนี่เห็นไหมคะ แล้วมีดินโปร่งๆหน่อยนึงนะคะแล้ววันนี้เราจะพิเศษ ใช้รากผักตบชวานะคะลองที่ก้นกระถาง เลยนะคะใส่ ลงไปเลย เพิ่มความชุ่มชื้น เดี๋ยวก็ยุบนะคะเดี๋ยวเขาก็จะยุบนะคะทีนี้เราก็จะเอา ปุ๋ยนะคะ ผสมกับดิน เท้าลงไปเลย พอประมาณนะคะทำอะไรไม่ต้องทำยากนะคะ ง่ายๆ ประมาณเอานะคะไม่ต้องอะไรเยอะแยะ ค่ะสวยงามนะคะนี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ผักสลัดของเราเนี่ยนะคะ มาแต่งใหม่ ดูก่อนเด็ดใบ ที่ เน่าๆนี้ออกไปนะคะ ยังใหม่เลย ได้หนึ่งต้น กี่ต้นดี <laughs> กี่ต้นดี
3 ต้นกำลังดี
3ต้นนะคะเดี๋ยวจะลอง3ต้น ต้นนี้ตัดไปแล้วนะเนี่ย ไปกินสลัดไป3รอบแล้ว หลายเดือนแล้ว เขาเริ่มเหนียวเพราะว่าปุ๋ยเริ่มหมด อาหารหมด นี่เลยดัน เห็นรากไหมคะเต็มหมดเลย สวยไหม3 หรือ 4ดี เอาให้บานพุ่มอย่างนี้เลย ไหม น้อยไปปะต้นเถอะ เรามีเยอะ นี่ โทรมมากเลยเหนียวกินไม่ได้แล้วอย่างนี้ขม ขมมาก แห้งด้วย
ค่ะ เราสามารถทำเป็นไม้ประดับได้นะคะ เมื่อแต่งกระถางเสร็จแล้วเราก็นำไปวาง บริเวณหน้าบ้านก็ได้นะคะ ให้ถูกกับแสงแดด เพราะว่าผักสลัดเนี่ยเขาชอบแดดมากนะคะ ก็สวยงามแล้วก็รับประทานได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะ ซึ่งเราได้หมักกันเองนะคะ แล้วก็ เรามีรากผักตบชวานะคะ เรานำมา คลุมด้านบนนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ในรากผักตบชวานี้จะมีแร่ธาตุเยอะนะคะ ซึ่งจะเป็นปุ๋ยแล้วค่อยๆย่อยสลายแล้วก็เก็บความชื้นได้ดีด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมรดน้ำด้วยนะคะ
ก็ ย้ายผักสลัดลงกระถางเนาะ จะเห็นว่าเหลือง อาหารหมดก็เลยเอาเข้ามาย้ายมากระถางใหม่พร้อมใส่ปุ๋ยแล้วก็ ผักตบชวา เหลืองมาก เดี๋ยว อีก2 วันเรามาอัปเดตกัน ลักษณะดูแล้วไม่น่ากินเลยเห็นไหมคะเพื่อน